สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub เปิดกล่อง เดี๋ยวไม่บอกว่ากล่องอะไรนะ แต่ว่าก่อนอื่น ถ้าเข้ามาใหม่ เพิ่งมาติดตามช่องหรือว่าเพิ่งมาเริ่มสะสมการ์ดลิงก์นี้แหละครับ จะบอกทุกสิ่งอย่างเข้าไปดูซะ มันจะบอกว่าเริ่มสะสมยังไงอะไรก็แต่รวมไปถึงว่าในส่วนของโซเชียลมีเดียของซุป ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook Facebook ว่าจะเบรกเข้าต้องเข้ากลุ่มไหน อยากติดตามข่าวสาร ติดตามที่ Facebook ไหน เพราะนั้นอันนี้สำคัญสุด สอง ข่าวแจ้งก่อนเลย confirm ครับ วันอาทิตย์ที่ สิบ เดือน เจ็ด สถานที่ที่บอกหนึ่งก็คือจะจัด Trade Day คนที่ สอง แต่รับรองสถานที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แอร์เย็น มีแอร์ครับ ไม่ได้เป็นตรงที่ร้านแล้ว แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดต้องติดตามที่ Facebook Super Sub เดี๋ยวภายในอาทิตย์หน้าหรือที่ไหนน้องก็จะเริ่มลงข้อมูลแล้ว และเหมือนที่บอกไม่ใช่แค่การ์ดบอลครับ การ์ด entertainment การ์ดบาสเกตบอล การ์ดกีฬาอะไรก็มาได้หมด เพราะฉะนั้นอันเนี้ยซุปถือว่าแจ้งไว้ก่อนเลย ส่วนวันนี้จะเปิดกล่องอะไรใช่ไหม Internet Release Merlin เก้าสิบเจ็ด Heritage หนึ่งกล่อง ได้มาสักพักแล้วแต่ยังไม่มีเวลาถ่ายรายการนะ ก็เลยจะไปจะถ่าย ซองหนึ่งแปดใบมี สิบ แพ็ค parallel สองใบหนึ่งลายเซ็น ไม่อยากหวังเยอะ เอาจริงได้อะไรก็ได้นะแล้วกันนะ ยังไม่ลุ้นเยอะ แต่เดี๋ยวจะลองเปิดดูแล้วเดี๋ยวจะ recap ให้ว่าคือที่หัวเราะเพราะว่าช่วงหลังดวงโคตรแย่อะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบเปิดดูมาจะอ่ะลองดูแล้วกัน ดูดิว่าดวงจะเปลี่ยนไหมมา ลุย มา Topps Heritage หนึ่งกล่องครับ ก่อนใส่ถุงมือก่อนอะไร top loader พร้อม sleeve พร้อม ดูว่าจำนวนซองครบหรือเปล่าดีกว่า ไม่รู้อ่ะ ไม่อยากหวังเลยอ่ะ ว่าจะได้ลายเซ็นดีไม่ดี นับจำนวนซองก่อนนะทุกท่าน ราคาหน้าเว็บตอนนี้มันออกมันประมาณร้อยปอนด์อ่ะ ตอนนี้ในไทยก็น่าจะขายกันกล่องละหมื่นได้ไหมครับหมื่นนิดๆ แล้วแต่ไม่ทำไมนี่มันหนาจังหนึ่งสองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าสิบซองครบครับ ซองนะครบ ความมั่นใจไม่มี เพราะว่าสุดท้ายเลยที่อะไรโหด คืออะไรไอ้ insert ฮาแลนด์วันน้ำวันมั้งหลังจากนั้นไม่ว่าจะเปิดโปเกมอนเปิด เอฟ วัน เปิดบอลเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรดีเลยนี่ ช่วงหลังเนี่ย ดวงในการเปิดถ่ายรายการนี้ไม่ได้เลยอะดูนี่ว่าดวงจะเปลี่ยนไหมดูซิมีอะไรบ้างบาสโตนี่โทนาลีอย่างน้อยได้สตีวีจีนะ insert สตีวีจี เออนี่ยังไม่ได้ list break เลย เดี๋ยวว่างๆจะ list break ให้เรน่าเบนเซม่าเฟอร์มิโนได้โดนะ action อันนี้ฮาเลใบแรกครับ เก้าสิบเก้า มาซะสูงเชียร์ได้โด action นะ กึ่ง crack sleeve อยู่ไหนอ่าอ่า sleeve หน่อย sleeve หน่อยเราก็ top load โด crack หน่อยหนึ่งซองแรกก็เจอรันเลยเหรอทับเก้าสิบเก้าเนี่ย มาคินยอสเนี่ย โอคาฟอร์ ซัวเรส เวอาร์ The King กองโต แคปตัน นอยเออร์ ลายเซ็นแล้วเหรอ เปิดลายเซ็นเลยไหมอ่ะ เชลซีด้วย จอร์จินโญ่ทับสี่สิบเก้า <laughs> ดวงไม่มีของจริง อะไรวะ เหลือลานอีกแค่หนึ่งใบแล้วมั้ง เศร้า ชีวิตมันเศร้า ขออยู่ถ่ายรายการแล้วแบบเลิกเลยได้ปะ ปิดรายการเลยได้ไหมเนี่ย The American Dream Skriniar Trent Captain Fernandinho Hendo Heroes Zeko ทำไมรูปนี้ดูแก่จัง ซาวีแล้วก็ Legend เจอราร์ด โห อะไรวะ ทำไม ได้ลายเซ็น ตัวที่ไม่อยากได้เลยอะ ฟาติ แอคชั่น จอร์จินโญ่ Legend วันบรองโฮสซิลวา แล้วก็พอพ่อ หมดใจในการเปิดคนเร็วเลยทุกคน แต่โอเค อย่างน้อยการ์ดเกิร์ด insert มันก็สวยดีเก๋ดี งั้นไปปลอบใจตัวเองอยู่ เอ็งคูคู แวนได เซียล่า เมสซี่ แอคชั่นนะ โอ้ เมสซี่นะเว้ย บาเรล่า รีส เจม บาสโตนี่ เหมือนมาไปแล้วรอบนึงเลย บาสโตนี่ แต่ครั้งนี้ทุกคนมันหมดลุ้นแล้ว ลายเซ็นไปแล้ว รันไปแล้วใบ โตนาลี่กับเฟอร์มิโน่ก็มาไปแล้วนี่ ทิมซี่เวอาร์ แอคชั่น เค ดี บี เลเจนด์ ลาเซน โอบลาก เลเจนด์ มาลดินี แล้วก็โกเซน โอ้ไม่ได้ลายเซ็นตัวดีๆหน่อยวะ หลุยส์ ดีอาร์สนะ โอคาโฟ เดอะพาย แคปตัน เดฟ คาย ฮาเวิร์ตส์ เปดรี โทนี่ ครูส แล้วก็ฮาเลเฮ้ยมันต้องมีลานอีกใบดิ ปะ โจต้า เรซูวา นิโก้ กอนซาเลส แอคชั่น อาเดเยมี เอ็งโคคู มัลดินี พอพ่อ คุณได้ลานสองใบไหมเหรอ หรือดูผิด เจ ที สลาตัน เรน่า แคปตัน เฟอร์นันดินโญ่ ซ้ำ คานเต้ เดฟ โกเก้ แล้วก็โลคาเทลลี่ ได้รันไปเดียวเหรอนึกว่าได้รันสองใบสิ อัลฟอนโซเดวีสนาเมชาคุนเด แอคชั่นเลาตาโร โจนาธานเดวิด ยูซุฟเดเมีย ซาปาต้า นี่ไงโห weak แท้ ลูคาคูทับสี่สิบเก้า อะไรวะ นี่เป็นแฟนเชลซีนี่กล่องนี้ดีใจเลยเนี่ย ได้ทั้งรอม ได้ทั้งจอร์จินโญ่เนี่ย มา เดี๋ยว recap ให้ทุกท่าน หมดซึ่งกำลังใจครับ ดวงคงไม่มีต่อไป recap ให้ base card มาปึกหนึ่ง ได้ run อ่า run ก่อนแล้วกัน run สองใบทับเก้าสิบเก้าใบทับสี่สิบเก้าใบเป็นลูคาคูทับสี่สิบเก้าอยู่ใบ แล้วก็มาคินยอส captain ทับเก้าสิบเก้าอยู่ใบหนึ่ง run ก็ weak crack เมสซี่กับโดสู้ top load ไว้ crack ที่ไม่ run สองใบเมสซี่กับโด แต่ก็โอเค สวยดี มีพวก legend legend ซุปได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบ ซุปได้ legend มา ห้า ใบ เป็นรุ่น insert legend ได้มา ห้า ใบ ซุปได้แล้ว ได้ที่เป็น insert เหมือนพวก canvas หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบ พวกเนี้ยได้พวกนี้มาเจ็ดใบ สวยดี เซตนี้สวยดี แล้วก็ได้ที่เป็นเป็น crack เป็น speckle เป็นอะไรมา captain มา สาม สี่ ใบเฟอร์นันดินโญ่ซ้ำนี่ไง crack ที่ไม่ได้ top load อีก สี่ เท่ากับ crack ได้มา หก captain ได้มา สี่แค่ทุกซอง ทุกซองมี หนึ่ง ใช่ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ ทุกซองมีไม่ captain ก็ action แล้วก็แน่นอนครับ สุดยอดลายเซ็น ทับ สี่สิบเก้า จอร์จินโญ่ใบที่ตามหาเลย รักมากเชียร์ด้วยทีมนี้อยากได้มาก ไม่มีดวงอ่ะทุกคนก็เซ็งเลยอ่ะ เศร้าว่ะเศร้า แต่ไม่เป็นไร อะไรออกมาใหม่ก็จะเปิดต่อครับ สุดท้ายนี้ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับสองเหมือนได้บอกอย่าลืมเรื่องงาน Trade Day ลงตารางไว้เลยนะ ลงปฏิทินไว้เลยสามช่วงนี้ระวังจริงอยากจะรบกวนคือเรื่องของคนโกงครับ ทั้งโกงกันเองโกงต่างชาติต่างชาติโกงเราอะไรก็แล้วแต่หาข้อมูลเยอะๆครับ เช็คข้อมูลเยอะๆ อย่าอะไรที่มัน too good to be true แม่ง too good แน่นอน ดูรูปดีๆ ถ้าไม่มั่นใจขอเครดิตเขาขอให้เขาส่งรูปมาเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งส่งวิดีโอมาแล้วแต่เพราะมันคือการปกป้องตัวคุณเอง สุดท้ายแล้วอย่าให้เงินสำคัญกับมิตรภาพครับ วงการการ์ดมีแต่พี่น้องทั้งนั้นวันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ